ที่จอดรถ เงียบเหงาแท้
นี่นะป่าสร้าง
นี่แหละครับ
นี่แหละที่เขามาเที่ยวอ่ะ
โอ้ยทันใจ
อ๋อ นี่เหรอ
อืม
ทันใจใหญ่แท้
ไม่ไม่เคยมาเลยเด้
นี่แหละครั้งแรกเลยเก
แรกเหรอ
ครั้งแรกเลยอ่ะ
นู่นเกต้องไปถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
เอออายมาถ่ายรูป
อ้าว
อ๋อ
ต้องไปถ่าย
จ้าแปลงมาท่าเนี่ย
โอ้ ดากจับปีกมือเราไหมเฮ้ยเขาทำอันนี้ใหม่
อ๋อเขาก็อยู่เป็นหมู่บ้านอย่างนี้เลยเหรอ
ด้วยดอกมานอน
มึงนี่เด็กที่ขี่ออกไปไม่สุดทาง
เอาแปลงมาท่าเนี่ย
เฮ้ยโทรศัพท์ทำไมไม่รับสาย ตามไปที่นู่นหน่อย มันตะซักโอ้นี่ไงเกณฑ์ไหมเนาะ
เออ
นั่นแหละที่เขาถ่ายรูป
อันนี้
ช้างแมงมอเลยดิ
อันนี้มันเป็นแค่ท่องเที่ยวอันนี้นี่นี่เข้าไปในหลืบดงมันเลยนี่ตอนนี้
ดงช้างเลย
มีแต่ช้างหมดเลยนี่ก็ช้าง
หาถ่ายรูปจ้า
ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครั้งแรกเลยไม่เคยมามีแต่เขาว่าบ้านช้างบ้านช้างไม่เคยอ่ะ
บางคนก็มาถึงแค่ตรงนั้นแหละตรงที่เที่ยวตรงนั้นแหละ
อืม
เออแต่พวกพี่มัน
แล้วจุ๊บแจงก็อยู่ไหน
จุกเจง
ไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม
อ๋อไอ้จุกเจงนั่นนะนู่นนู่นบ้านซอยมันตรงที่เกตื่นเมื่อกี้แหละ
อืม เหรออ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้
ควานแจ็คนะ
ใช่ไหมชื่อเออนะ
จุกเจงเออจุกเจงควานแจ็คนั่นแหละ
แจง
อันนี้เรามาหาภูเบศก่อน
ที่ไอ้ฟอร์ดมันหัวเราะอะ
อ๋อที่ไอ้ฟอร์ดหัวเราะนั่นนะ
ที่มันดูแล้วมันหัวเราะมันขำ
ป้าดูทำกรงแล้วแล้วเราจะเข้ายังไงอ่ะเปิดประตูให้เออมีประตูปิดด้วยเฮ้ย
นูน
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวน้อยๆ
เฮ้ยมีประตูปิดแล้ววันนี้เรามาหาน้องภูเบศเอ้ยผูกโซ่แล้วเว้ย
มันไปเล่นขี้ตมอยู่ไหนอะ
จนนี่แหละเองจะเข้าไปในบ้านเขาเลย
ผูกโซ่แล้วเว้ยเอาไอ้ขาถืออันเล็กให้หน่อยนี่นี่
เอาไปด้วย
ใครมาเอ่ยแม่สวัสดีครับ ครับก่อน
สวัสดี
ครับครับยังไงเอาครับสวยเร็ว ครับสวย ครับสวยก่อน ครับสวยก่อน จ้าก่อนเร็ว จ้าสวย จ้าสวยก่อนเร็ว จ้า จ้าสวยก่อนเร็ว สวัสดีจ้าก่อนเร็วอะไรนี่ฮะ
ตามตามตาม
ต้องทาพาเดี๋ยววันหลังจะพาน้องฟอร์ดมาด้วย พาน้องตังมาด้วย
พี่ก็ไหน
ให้ขี่คอไหม ขี่คอไหม
พี่ก็
ขี่ไหม
ขี่ข้อหน่อย
ไอ้ยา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 
ขี่คอหน่อยเร็วเร็วเร็ว ค่ะยื่นคนเขา จำได้แล้วเหรอว่าใคร
ครับก่อนเอา จับมือก่อน ไหนขี่คอยังไงไหนขี่คอยังไง หื
มันขี่ไม่ได้แล้วมันตัวใหญ่แล้ว
ไหนมานี่เอาจมูกมาก่อนเอ๊ะ เอาจมูกมาก่อนมานี่ เอารับแป๊บหนึ่ง
ไหนอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย มานี่เดี๋ยวจะพาช้างไปหาหมา โทรก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติด
ทางทำโทรศัพท์ รถก็เพิ่งซ่อมเสร็จ
หวัดดีจ้า ทำไมต้องใส่เสื้อเหมือนกันสองคนนี้
เสื้อโรงเรียน
อ๋อเสื้อโรงเรียนแล้วเอามาบ้านทำไม พ่อสวัสดีครับ
ชุดประจำโรงเรียน
แค่แค่นี้
หมา
มองตรงกระตรงเสาคีบ
สวัสดีค่ะ
เตี้ย
เห็นนี่เร็ว ฮะ จ้าก่อนเร็วจ้าสวย เสียงหน่อยเร็ว เสียง เสียงหน่อย เร็ว เสียง ไหนพ่ออยู่ไหน พ่อทองคำ
ก็ยังทำอยู่ค่ะยังไม่ไปเอามา อยู่บ้านอยู่กับแม่ ไปแล้วแล้วเหลือแต่ตา ตา
อืม อืมเอาเอาชนชนมา ชนในอ้าปากก่อน อู้แรงเยอะมากเลยไม่เล่นด้วยแล้ว อ๋อไม่เล่นด้วยแล้ว
โอ้แปดเข็ม นั่นแหละ
ถ้าวิ่งถ้าโซ่หลุดนี่คือจะชน
อืมพอจะไปหาเห็ดอย่างแบบเบื่อ
หลุดจริงๆก็ไม่ไปไหน
จะจับมันได้ไหมจับมันทันไหมน่ะ มันไม่อะไรหรอกมันจะขี่คอเรานี่แหละ
นั่นแหละ
นั่นเห็นไหมเห็นไหม จำได้ยังนี่ ไหนทุกขับก่อนเร็ว สวัสดีได้ยัง หาผู้เบสสวัสดีก่อน สวัสดีได้ยังนี่ครับ
อย่าชนเสาเด้อหัวแตกเด้
หัวแตก
อยากเล่นด้วย
เล่นด้วยปล่อยแล้ววิ่ง
ทำยังไงบ้างนี่พ่อ
ไหน
ทำยังไงบ้าง
แล้วเห็นไหมนู่นนู่น
เซนเซอร์มันไม่เห็นหรอกว่า
โคตรใหญ่
ไม่กินจาก
ให้ให้ดอกจูงเนาะ
เออ
เออเหมือนกันแหละ
ฮะ
ให้ใครทาย
เมื่อเช้ามองดู
ให้ดอกทาย
ให้ดอกถ่ายหมาถ่าย
แล้ว
หมาจับโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ช่างเป็นคนจูงนะ
หมาหมาจับโทร
ถ้าจับปั๊บเดี๋ยวจะกัดกล้องให้ขาดเลย
อภิญญา
ขึ้นคอมาเลย
ขึ้นคอด้วยเหรอมัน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 ไม่ดีนะ
ทำอะไรอ่ะ
เบาช้าง
เอาช้างเข้าบ้าน
ไปแล้ว ปลาดก
ไปแล้ว ไหนไหนรถมอเตอร์ไซค์ออกไปอยู่
รถไม่มี